เช้าวันนี้เราก็จะมีการไหว้พ่อปู่นะครับที่นี่เราเรียกท่านว่าพ่อปู่หรือว่าปู่ปู่ยักษ์นะฮะพวกเราเรียกกันเนาะ ในในบ้านแล้วก็ทางเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับ แต่นี้ก็ไหว้เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าท่านปกปักรักษาคุ้มครองพวกเรานะครับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ วิธีการไหว้แบบนี้ถามว่าใน ทางพระพุทธศาสนามีเรื่องราวแบบนี้ไหมมีนะครับ อยู่ในพระไตรปิฎกนะฮะ เขาเรียกว่าการทำพลีพลีพอพานลอลิงสระอีพลีห้าอย่าง หรือว่าพลีห้าอย่าง พลีก็คือการการไหว้นะครับห้าอย่างประกอบด้วยอย่างนี้ครับหนึ่ง ยาติพลี ยาติพลียาติพลีก็คือการสงเคราะห์ญาติสอง อธิติพลีคือการ สงเคราะห์แขกหรือว่ารับแขกเวลามีคนมาเยี่ยมมาเยือนเราเราก็ให้การต้อนรับนี่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ สาม ราชพลี ราชพลีก็คือ ทำพลี แด่พระราชาภาษาบาลีแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่า ก็คือการ การจ่ายภาษีทำมาหากินก็ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐ สมัยก่อนเนี่ยรัฐคือพระราชาเขาเรียกว่าราชพลีนะครับ ต่อมาอันที่สี่ก็คือเปตะ พลีเปตะพลีคือ การ อุทิศส่วนกุศลหรือว่าการทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วอันนี้ก็ทำ อีกอันหนึ่งก็คือเทวตาพลีครับ เทวตาพลีก็คือการ ทำบุญหรือว่าการกราบ การไหว้ เทวดา ซึ่งเรามีความเชื่อว่าเทวดา ท่านก็มีหลายระดับนะครับตั้งแต่ภูมิเทวดา นะฮะเทวดาตามภาคพื้นดินที่ดูแล เทวดาที่ดูแลต้นไม้เรียกว่าลุกขเทวดาจนถึงชั้นสูงขึ้นไป คนที่จะเกิดเป็นเทวดาคือคนที่สร้างบุญสร้างกุศลเยอะแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวา นะครับ เมื่อเราทำพลีทุกๆอย่าง ในความเชื่อก็คือว่าท่านก็จะดูแลคุ้มครองเราอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ งมงายจนกระทั่งไม่มีอะไรนะอ่ะท่านดู ราชพลีใช่ไหมก็คือการจ่ายภาษี ไม่จ่ายภาษีเป็นไงครับผิดกฎหมาย <laughs> นะฮะอาทิติพลีแขกมาหาที่บ้านไม่ต้อนรับขับสู้เป็นไงครับเขาก็ไปด่าท่านทีหลังนะฮะโอ้ยบ้านนี้ ทำไมเป็นคนไม่รับแขกไม่ต้อนรับใคร ใช่ไหม อาทิตยาติพลี ถ้าเอาแต่ตัวคนเดียวสบายคนเดียวไม่สนใจญาติพี่น้องลูกหลานเลย ท่านก็จะเป็นคนที่มี แต่ว่า มันเหมือนมีอยู่คนเดียวอะนะครับไม่ได้ดูแลใครเลยไม่เผื่อแผ่ใครเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เปตพลีก็คือการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับก็ต้องทำบุญเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นเทวดาหรือเปล่าหรือว่าไปเกิดเป็นผีสางหรือว่าไปเกิดเป็น ในนรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ด้วยญาณปุถุชนอย่างเราเราไม่รู้แต่พระอริยบุคคลท่านรู้นะครับ ท่านรู้ว่าใครตายแล้วไปเกิดเป็นอะไร นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ อ่ะก็เล่าให้ฟังนะครับทำไปเถอะท่านทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจ ถ้าเราไม่ไปหลอกใครสักอย่างนะครับทำไปเถอะครับเป็นมงคลกับตัวท่านเองและครอบครัว
ต้องแดง
เอาคุณยายมาได้ด้วย
ตัวสี่ตัวไม่ได้นะ
โอ้ยเดินเก่งอะเนี่ย
ต้องเป็นซองอีกด้วย
มีเก้าอี้มาไหม เดินแต่ต้องนั่งนะ
เก้าหนึ่งสี่
อืม
ยืนสลับกันสิมันอาจจะเป็นหนึ่งสี่เก้าก็ได้
เออ ทางนี้อ่ะอ่ะ จิรินทางโน้นอ่ะ
อ๋ออันนี้สวยกว่า
เลขข้างเคียง
อันนี้สวย
สี่เก้า
เออ
อันนี้เขาเรียกโต๊ด
มีคนให้มีคนให้สัญญาณด้วยนะแอดแอด เข้าไม่ถึงตัวเลยครับคนนี้ ครับ ทำไมฮะถูกขังไว้อะฮะเข้าไปเข้าไปถึงตัวนี่ถูกขังไว้
โดนหลายกระทงเลย
อ่าเอ๊ะทำไมคนถึงแบบพูดถึงพี่สำราญเยอะจังอ่ะพี่กำภู
ครับ ก็ต้องบอกว่าต้องถามตาแหวงอะว่าทำไมใช่ไหมก็ตาแหวงบอกว่าบ้าว่าสัน
เอา
<laughs> จำไม่ได้เหรอ
<laughs>
บ้าและยาวเลยคันนี้
ตาแหวงบอกมันเป็นบ้า
ผมตกใจตรงที่พี่โจ้พ่อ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 กลัวไม่คืนไม่คืนกลับไง
เออเออ
อ๋อกลัวหัวบ่ขึ้น
เออ
ครับ ก่อนที่จะมีอะไรก็ขอแต่งตัวก่อนนะครับ ครับ
อ่า
อันนี้ยังไม่แต่งอีกอะ โอ๊ย โอ๊ย ตาย โอ๊ย
ว่าทำโอ้ยพ่อใหญ่แสวงหัวเราะอะไรขนาดนี้ฮะคือขำลูกเขยฮะ
เป็นบ้า
รับทิปด้วย
อันนี้เป็นบ้า
อันนี้เป็นบ้า ทุ่มเทมากคุณแม่ทองหล่อขอบคุณค่ะ
เอ้ยช่างสำราญดูพ่อตาขำจะตกเก้าอี้อยู่แล้วเนี่ย
จับภาพไปที่คุณตาแหวงก่อนค่ะคุณพ่อหายใจลึกๆนะคะ
พ่อครับ พ่อขำแล้วผมเป็นยังไงครับ
เดี๋ยว
พ่อ
พ่อ เอ้ยขำกลับเฮ้ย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  พ่ออย่าขำมากขนาดนั้นนะเดี๋ยวตกเก้าอี้
หัวพอขึ้น
เอออันนี้เขาเอิ้นหัวโบขึ้นเนี่ยเนี่ย เฮ้ยถ้าเป็นอะไรไปนี่ช่างสำราญแกรับผิดชอบนะเว้ย โอ้ตาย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 โอ้ย
หัวบ่ขึ้นเหรอพ่อใหญ่แหวง
เอาพ่อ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 เฮ้ย โทรหาโรงพยาบาลหน่อยเร็วหนึ่งหกหกเก้า
พ่อใหญ่แหวงพ่อใหญ่แหวง ตอนนั้นตกใจตกใจยังได้เล่นต่อ
เดี๋ยวถ้าคน
ก็ไม่คิดว่าพ่อจะขำขนาดนั้น
อีก
เออนะขำยาวเนาะ
ใช่ ก็อีพีก่อน พ่อไม่เคยเป็นอย่างนี้ไง
อืม
ขำยาวยาวแล้วก็เอ้ยหายใจเปล่าวะ
ไม่ผมตกใจที่พี่โจ้เรียกไง พ่อพ่อพ่อ
<laughs>
ผมก็จะนิ่งเลย
เออเหรอ
อืม
คืองงเลย
อืม
ไอ้นิ่งอ่ะหัวเราะต่อเลย
ไม่
<laughs> กลัวเขาหายใจไม่ทัน
กลัวพ่อ
ไม่ใช่พี่พี่ลานนี่คือ
กลัวพ่อจะไม่คืนไง
อืม
อืม
เหมือนแอ๊กแอ๊ก
แต่ก็มีความสุขนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกโอ้ย
อ้าว
คนมันมีความสุขเนาะ
เป็นอะไรตอนมวนก็มีความสุขตัวท่านประธานกินกาแฟละบอ
โอ้ท่านประธาน
แล้ว
เนี่ยเขากำลังคุยกันว่าวันวันนั้นน่ะ หัวเราะยาวเกินเขาบอก
อืมหัว
หัวเราะอย่างลูกเขย
หัวบ่ขึ้น
มัน มัน
ความสุขนะ ความสุขที่
มันเป็นความสุขเนาะ
เบรกไม่ได้อะ
อืมเป็นความสุขมันเบรกบ่ได้แล้วมันแอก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 ไปเลย
เออ แล้วหายใจทันไหมถามจริงวันนั้นน่ะ
ทาน
เหรอ
อ่า
โอ้หัวบอกกลับเนาะ
เออ
โอ้ย
เห็นเจ้าของเหรอไปหัวหล่อแบบว่า
บ่ทันเห็นแล้ว
เว้ย
ไม่ทันเห็นเลย
มาทันเห็นแล้วติ
ยังไม่มีใครเปิดให้ดูมั้ง
ยังบ่มีคนเปิด
เหรอ
เออ
เออ
ไม่ใช่ว่าจะเปิดเป็นนะไอ้ที่ดูทุกวันนี่คือดูไปตามที่มันเด้งขึ้นมา
<laughs> ติ
เอออะไรเด้งขึ้นก็ ดู
ก็ดูไปอย่างนั้นแหละ
อืมแล้วขำขำตรงไหนของพี่สำราญวันนั้นพ่อ
อ้าวคำมันเขาบอกอย่างใดมันก็ซื่อๆอยู่นะมันบ่หัวบ่ยิ้มบ่หยังมันก็เลย
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกตลกหน้าตาย
หมายถึงใบหน้าตาย
แต่สมควรตาย <laughs> ตลกหน้าตาย
คือน่าจะตาย
คนทั่วไปก็จะแบบอันนี้เขาจะมียิ้มมีขำ
ตอนนี้คุยได้เขาไม่อยู่
ใครอ่ะ
ว่าเขาได้เลย
หน้าขาวอ่ะ
อ๋อหน้าขาวอะไร
หน้าขาวไปแล้ว
อ๋อ
เอาข้าวเหนียวบายเกียร์ไหมครับดารา
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบายเกียร์
ข้าวเหนียวบายเกียร์ดารากินเป็นหรือเปล่า
ข้าวเหนียวบายเกียร์
คืออะไรข้าวเหนียวบายเกียร์ข้าวเหนียวคลุกเกลือเหรอ
ครับ กินเป็นไหมดารานี่ดังแล้วกินไม่เป็น
เออกินมาเป็นดอกน่ะนะต้องกินเป็ดไก่
กินไม่เป็นอีกโอ้ยลำบากแล้ว
ต้องกินหมูเห็ดเป็ดไก่ติ อ๋อ
ก็ทาเกลือ
ครับคุณสำราญครับ ลองดูครับ
มันคือ
ข้าวบายเกียร์ครับ
ข้าวบายเกียร์
ข้าวใส่เกียร์
มันใหญ่
ข้าวใส่เกียร์
คิมดูเอากระบีเป็นคำสิครับ
ข้าวใส่เกียร์
จะยัดเข้าทีเดียวเลยเหรอ
ข้าวใส่เกียร์
เป็นไงรสชาติครับ
เค็มครับ
บอกแล้วเป็นซุปตากินไม่ได้หรอก
ข้าวใส่เลยนะ
ข้าวทาเกียร์
ข้าวทาเกียร์
ผมไปเรียกข้าวใส่เกียร์
ใส่เกียร์รถเหรอ
ใส่เกียร์
บ่ายคำว่าบ่ายของอีสานคือเอามาทาเอามาเอามาป้ายอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า ใช่ค่ะมันต้องเป็นข้าวจี อาหารทิพย์ค่ะอาหารทิพย์ ต้องรวนไหมคะช่าง
ถ้ารวนได้ก็ดีครับได้ร้อนๆหน่อยครับ
รวนก็ดีนะคะมันมันชืดแล้วนะ
ครับ
สับสับรวนเหรอครับ
ครับ
กินไหมคะอาหารทิพย์
โอ้โหกินทีเป็นมงคล นี่แหละคืออาหารมงคลล่ะ รวนเค็มนะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับ กินกับข้าวสวยก็ได้แล้วก็ทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะ โอ้โห
นี่ครับมือรวนอยู่นี่ครับ
หน้ารวนอ่ะ
บ้านนี้ก็จะมีลูกเขยไปเข้าครัว
เนี่ยนะพ่อ
หาแบบลูกเขยผมไม่มีหรอก
เป็นยังไงลูกเขยดียังไงคะ
หาหาเลยทั้งทั้งกรุงเทพเลยแล้วก็ทั้งที่นี่ด้วย
ให้ไปหาเลย
เนี่ยดูสิทำกินกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักทำเป็นหมดทุกคนเลยนะ
อืมทำเองกินเอง
ลูกสาวก็เหมือนกันเนี่ยดูสิ ไม่เคยมารอใครกิน
ภูมิใจ
ภูมิใจลูกเขย
ทำกินเองไม่เคยรอใครกิน
ก็ถือว่าจริงๆก็เป็นโชคเอ่อ
เนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคือ
ทำกินทำกินเองเลยมี
เหมือนที่พ่อเขาว่านี่เป็นความสุขของพ่อเขานะ
ขออย่างเดียวแต่ขอให้มีมาใบนี้เขาเขาทำเอง
โอ้ ไก่ได้อันนี้ไก่หรือเป็ดหรือรวม
อันนี้สองก็สองสองอย่างเลยครับ
โอ้โห ทั้งเป็ดทั้งไก่
รวมกันเลย เราจัดประเภทสัตว์ปีกไว้ด้วยกัน
ค่ะ เอาให้เกาขึ้นกันไปเลย
ครับใครที่เป็นเกาก็ กินยาเข้าไป
<laughs> แล้วก็
เลี้ยงเผื่อแผ่ไปถึงหมีและมอมด้วยครับงานนี้
เอาไปให้น้องย่างหน่อยลูก
ไส้กรอกอะไรจ๊ะ เป็นหมู
หมู
หมูทั้งคู่นะ
อีสาน อันนี้หมู สมุนไพร อันนี้อีสาน
อืม แม่ครัวกระทะใหญ่ค่ะ ทำเล็กๆไม่เป็นนะคะ อันนี้จะทำบุญบ้านหรือยังไงเนี่ยโอ้โห ต้มอะไรนะ
ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่าย อ๋อมันเหมือนกับ ผักสามปีรวมกันเลยอุ้ยคลุ้งเลย
ใช่ผักสารพัดผัก
ผักสารพัดผัก แล้วก็ใส่ไก่รวน
ไก่รวนอยู่ในนี้ อันนี้เป็นจะเอาผัดผักมาผัดกับกระเทียม
อ๋อ แล้วน้ำซุปนี่ใส่อะไรมั่งอะ หรือไม่มี
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ เพราะว่า เป็ดกับไก่มันมีรสชาติอยู่แล้วยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ๋อ ถ้าไม่ใช้เป็ดไม่ใช้ไก่ก็ใช้อย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
หมู
ได้หมด เดี๋ยว ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มอีกหน่อยเดียว
หอม อืม ใส่ซีอิ๊วดำ ให้สีมันเข้มๆใช่ไหมไม่ใช่ให้หวานเนาะ
จ้ะไม่ให้หวาน
เพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่มีรสชาติอยู่แล้วก็จืดๆๆเนาะ ไม่ใส่เกลือใส่อะไรเลยใช่ไหม
ยังไม่ใส่
อืม
เดี๋ยวไปต้องชิมน้ำก่อน
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้านยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้านแต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน